คนเบิง
ที่ว่าไปโลก้าอันเพิ่นนั่งกินข้าวนะ
มื้อนี้มื้อนี้มาซุ่มอันมาซุ่มกันญาติ
เอาไอ้มันเห็นก็เปลี่ยนรถทาง
เออให้เห็นเห็นแน่เห็นให้เข้าน้ำจักเทื่อแน่
กินยังบ่มาไม่ถ่ายได้อยู่หรอก
เข้าจะไปงานอยู่เดี๋ยวก็เห็นก็เปลี่ยนอยู่
งานไหน
งานก็ตักบาตรนั่นไปอีก
อืม
ไป
โอ้ยได้กินแกงเฮ็ดเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ฮะ
ผู้น่าเฮ็ดกระดอกใหญ่อุบะ
ไปก็
เอาเป็นนั่นด้วยเอาเป็นสามนาที
แม่นหยังดำๆมานั่น
ให้พอ
สามนาทีเลย
เฮ็ดเพาะ
ปีนี้ก็ชื่อตักบาทปีสุดท้ายได้ปีนี้
เจออยู่
เฮ็ดพอยัง
สามปีซ้อนมันบอก
มีอยู่เนาะ
หืม
สามปีซ้อน
อืม
เฮ็ดพอยังออกอยู่เด้อ
อืมโพดซะจนฮอดขวบ
กินน้ำกันเด้อวันนี้
สามนาที
เดือนหนึ่งคือตัวเฮ็ดท่านว่าบอก
อืมปีใหม่ผมนะ
ใน
ใช่ปีใหม่
ปีปีหนึ่งเนี่ย
เป็นปีสุดท้ายแล้วบัดนี้
สามสามปีแล้วที่อีก
อืม เศร้าเลยบัดนี้
โดนๆจังขึ้นได้จังเฮ็ดเช้าเออโดนๆจังก่อน
เช้าเฮ็ดหยังเออไปเลย
ว่า
โดนๆจังเฮ็ดอีก
ถ้ามีโชคไม่ลาภอย่างเงี้ย
อืมไม่พอเนี่ยนี่
อืม
โอ้ยก็มีแหละเนาะอันสั่งเขามาโลดแหละโลดโซ่
เลย
หอม